สวัสดีครับช่อง เอ ซี บี อาร์ Channel นะครับ วันนี้จะมาเซตโช้คนะครับ หน้าตาคุ้นๆไหมครับตัวนี้ อ่า อุปกรณ์ที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ ก็จะมาเปลี่ยนซีลโช้คกันนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันโช้คแบบหนึบๆสักหน่อยนะฮะ เอาแบบสไตล์ เอ ซี บี อาร์ Channel นะครับผม ไม่ต้อง เอ่อ นับเป็น ซี ซี อะไรกันพิธีรีตองมากมายนะครับ เอาอยู่ในย่านที่เรียกว่าใช้งานได้ก็แล้วกันนะครับ ก็ใช้งานได้ใช้งานดีนะครับ อยู่ในย่าน standard มาตรฐานนะครับ ไม่ใช่รถสนามนะครับ ขอย้ำไว้ก่อนนะครับผม อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ใช้จาระบีนะครับ เพียงนิดน้อยนะครับ นิดหน่อย ทาลูบมานะครับ บริเวณ ปาก กระบอกโช้คนะครับ หรือทางเข้าที่เราจะเอาซีล นะครับ น้ำมันโช้คใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ ทาอย่าไปเยอะนะครับ ทาแค่พอช่วยในการ ส่งเข้าไปนะครับ ให้คล่องตัวนะครับ ซีลจะได้เข้าไปแบบไม่ฉีกขาดนะครับ แล้วมันจะได้ ไม่รั่วในภายหลังนะครับ เมื่อเราประกอบเสร็จนะครับ นี่ครับ อันนี้หน้าตาซีลนะครับ มีสองฝั่งนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ ฝั่ง ในกับฝั่งนอกนะครับ ใส่ให้ถูกทางนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เป็นซีลเก่านะครับ ผมจะล้างทำความสะอาดไว้นะครับ แล้วก็เอาฝั่งนอกนะครับ หันคว่ำลงไปชนกันนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนเคาะนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แล้วก็บนล่างบนล่างสลับกันนะครับ สี่มุมเมืองนะครับ สลับกันไปสลับกันมาจน ลงไปสุดนะครับ พอมันสุดนะครับ มันจะเสมอกับ อ่า ปลายกระบอกโช้คพอดีเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยดึงออกนะครับ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกซีลโช้คตัวในไปนะครับ นี่ครับ พอจะมองเห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ นำซีลกันฝุ่นนะครับ มาใส่ นะบริเวณ ที่ ควรอยู่นะครับ ปากกระบอกโช้คนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ส่วนตัวผมจะแนะนำลูกค้านะครับ เวลาเปลี่ยนให้เปลี่ยนคู่กันนะครับ ซ้ายขวานะครับ เพราะถ้าเราเปลี่ยนข้างใดข้างหนึ่งแล้วเนี่ย อีกข้างหนึ่งมันใช้งานมานานนะครับ แน่นอนครับ น้ำมันโช้คที่เหลืออยู่ภายในนะครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับ และความหนืดของน้ำมันโช้คนั้นมันก็จะเริ่ม กลายเป็นโคลนหรือว่าความหนาแน่นมันมากขึ้นแล้วนะครับ มันจะเริ่มเหนียวนะครับ นี่ครับ ถ้า เราไม่ทาที่กระบอกโช้คนะครับ เราก็มาทาที่ซีลสักนิดสักหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อให้การหล่อลื่นนะครับ เวลาส่งซีลโช้คเข้าไปหรือเราตอกส่งเข้าไปเนี่ยนะครับ ซีลโช้คจะได้ไม่ฉีกขาดหรือว่าเป็นรอยการเสียดสีนะครับ ซึ่ง สาเหตุเหล่านี้จะทำให้ มันรั่วนะครับ เวลาเราเปลี่ยนไปแล้วมันไม่หายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราควรสังเกตนะครับที่แกนโช้คนะครับ ว่ามีร่องลึกหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นตามดหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นเนี่ยเราก็ยังใช้แกนเดิมได้นะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ แต่ถ้าเป็นแล้วเราควรที่จะเปลี่ยนแกนโช้คนะครับ จึงจะแก้ไขสาเหตุการรั่วซึมนั้นได้อย่าง เต็มที่นะครับ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แน่นอนครับข้างนี้ก็ทำเหมือนกันกับข้างที่แล้วนะครับ ใส่ซีลโช้คเสร็จนะครับ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกซีลโช้คนะครับ และเอานำซีลกันฝุ่นมาใส่นะครับ แล้วก็เตรียมแกนโช้คและไส้ในของแกนโช้คนะครับ สวมเข้าไปอย่างในคลิปนะครับ แล้วก็เอาสปริงมาใส่นะครับ สปริงเวลาใส่ต้องเอา อ่า ด้านที่สปริงถี่ๆนะครับ ลงข้างล่างนะครับ ห่างๆนี้ให้อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ จับ กระบอกโช้คนะครับ คว่ำลงแล้วก็ขันน็อตหกเหลี่ยมนะครับ Honda จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์หกมิลนะครับ ก็ขันยึดตัวล่างไว้ให้แน่นนะครับ พอแน่นแล้วนะครับ จึง ยกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการเติมน้ำมันโช้คนะครับ ตามที่เรา จะใส่กันนะครับ แล้วแต่ใครจะใส่ปริมาณเท่าไหนนะครับ ส่วนตัวผมนะครับจะ เอาแกนโช้คนะครับ ลงให้สุดนะครับ ส่วนสปริงเนี่ยปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันโช้คนะครับ ให้ เต็มนะครับ หรือว่าถึงตรงปลายแกนโช้คนะครับ แล้วผมก็จะใส่ น้ำมันโช้คไปอีก ครึ่งฝานะครับ จะเป็นปริมาณที่ผมลอง เซตดูเทสดูแล้วมันจะอยู่ในย่านที่ว่าหนึบดีนะครับ แต่ถ้าใส่ไปแค่ เสมอตรงแกนโช้คนะครับ แล้วเราไม่ใส่เพิ่มเนี่ยมัน ก็นิ่มนะครับ มันจะนิ่มเกินไปนิดนึงนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะครับ อันนี้ก็ ไล่ๆอากาศสักหน่อยนะครับ จริงๆไม่ต้องยกสปริงก็ได้นะครับ เราแค่ดึงแกนโช้คเนี่ยครับ ขึ้นลงขึ้นลง แต่ต้องช้าๆเบาๆระวังระวังนะครับ พออากาศขึ้นมานะครับ น้ำมันโช้คก็จะ ยุบลงไปนะครับ เราก็เติมเพิ่มนะครับ ให้อยู่ที่ปริมาณ พอดีกับแกนโช้คนะครับ แล้วก็ใส่ไปอีกครึ่งฝานะครับ ครึ่งฝาพอนะครับ ถ้าหนึ่งฝาเนี่ยจะ อ่าเริ่มกระด้างแล้วนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันจะเริ่มกระด้างนะผมจะใส่แค่ครึ่งฝานะครับแล้วก็ ประกอบกับโดยใช้เครื่องมือพิเศษที่ผมทำขึ้นมานะครับกิ๊บล็อกหัวโช้คนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บล็อกหัวโช้คที่ผมได้พูดไว้เมื่อสักครู่นะครับ ส่วนไอตัวช่วยที่จะกดเนี่ยนะครับก็คือ ปั๊มเบรกบนของเวฟดีๆนี่เองนะครับผมก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับเป็นตัวกด ตัวล็อกหัวโช้คนะครับเพื่อที่จะได้ทำการใส่กิ๊บล็อกไว้ให้อยู่ในที่เดิมนะครับ นี่ครับง่ายครับเมื่อเครื่องมือดี เราก็ทำงานสะดวกนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาไม่ต้องเดินไปเอาปากกาหนีบนะครับ ไม่ต้องให้ น้องๆหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะครับคอยเอาตัวทีกดให้นะครับและจับให้นะครับ อย่างนี้เราทำงานคนเดียวก็ได้นะครับเราช่วยทุ่นแรงไปได้เยอะ พอสมควรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายไปแค่ ข้างเดียว ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอน เสร็จแล้วเลยนะครับจริงๆมันก็เสร็จแล้วนะครับอีกข้างหนึ่งเราก็ ทำเหมือนกันนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำมันโช้คก็ใส่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนซีลโช้คนะครับ และเซ็ตน้ำมันโช้คนะครับเวฟร้อยสิบ i นะครับผม อ่า อยู่ในย่านมาตรฐานใช้ได้จริงนะครับ ใช้งานได้ทั่วไปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ช่อง เอ ซี บี อาร์ Channel นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกราบลากันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ทิ้งท้ายกันไปด้วยภาพน้ำมันโช๊คเก่านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นโคลนแล้วนะครับผม ก็เป็นรถพ่วงก็ใช้งานมาหนักนะครับ